ทุกคนตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวซันจะ ลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับที่ห้วยขวางแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปที่ เอ่อ เอ็ม อาร์ ที บางซื่อเพื่อที่จะไปกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้ซันเดินมาที่ประตูสี่นะครับจะมาจุดจำหน่ายตั๋วนะก็แต่ว่าซันอาจจะไม่ได้มาซื้อตั๋วนะครับเพราะว่าซันจองผ่านทางแอปพลิเคชันของการรถไฟเมื่อคืนนี้เนาะตั๋วที่เราจะไปเนี่ยก็คือจะไปเพชรบุรีแต่ว่า เพชรบุรีเนี่ยเขาก็จะให้จองได้ล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับเพราะว่าเราเป็นระยะทางสั้นแล้วก็ ซัน นั่งรถด่วนนะครับ รถด่วนแล้วก็เอ่อเหมือนแบบมันจะเป็นปลายทางอีกที่หนึ่งที่ไกลอ่ะแต่ว่าเราไปลงแค่ตรงกลางแบบระยะทางสั้นๆนะแล้วก็เลยจองได้ล่วงหน้าหนึ่งวัน จองเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้ คิว อาร์ Code ในมือถือไปขึ้นรถไฟได้เลยแต่ว่าตอนนี้จะมาเอาสมุดมาประทับตานะครับเดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ก่อน อ๋อนุ่น อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ทุกคนตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับเรียบร้อยก็คือเรามา <laughs> ประทับตาก็จะเป็นของเอ่อการรถไฟแล้วก็เป็นของกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบประทับตาเนี่ยช่องช่องคือเขาจะจำหน่ายตั๋วเนี่ยช่องจำหน่ายตั๋วก็คือแบบทั้งหมดเลยแล้วก็ช่องยี่สิบเอ็ดจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการซื้อสมุดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีสมุดพร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วอันนี้เราได้นี่เรา <laughs> สองเล่มก็คือเป็นของการรถไฟหนึ่งเล่มนะฮะแล้วก็เป็นของพิพิธภัณฑ์รถไฟหนึ่งเล่มนะครับจริงๆมีหลายเล่มกว่านี้แต่ว่าเรา พกมาแบบเพื่อประทับตาให้สองเล่มฝั่งตรงนู้นเป็นประตูสี่เนี่ยจะเป็นศูนย์อาหารนะครับแต่ว่าซันพาทุกคนมาดูบ่อยมากศูนย์อาหารเนี่ย ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนี่เลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก็ เอ่อรถจะรถจะเริ่มออกเนี่ยประมาณเจ็ดโมงครึ่งสักประมาณเจ็ดโมงสิบ เจ็ดโมงยี่สิบเนี่ยเขาก็จะเรียกขึ้นรถแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปรอ แต่ว่าไปหาอะไรรองท้องก่อนนะทุกคน อืม ใช่ไหม ว้า นี่คือโซนโซน E โซน E ตัวนี้จะเป็นของภาคใต้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่ เอ้ย <laughs> หรือเฮ้ยเราต้องไปโซน E สิเพราะเราไปทางภาคใต้ใช่ไหมเราไปเพชรบุรีอ่ะ อ่า นี่นะครับทุกคนไปเพชรบุรีเราก็มารอตรงนี้นี่เขาจะมีแบบป้ายบอก อะไรขบวนนี่ไงของอ๋อเราอ่ะไปขบวนสี่สี่สามนะครับเจ็ดโมงครึ่ง เป็นกรุงเทพอภิวัตรสุราษฎร์ธานีด่วนพิเศษสี่สิบสามเอ้ยเราไปด่วนพิเศษเลยเหรอ <laughs> เออก็ใช่แหละด่วนพิเศษเพราะว่าระยะทางไม่ไกลนะครับเดินทางประมาณสักสี่ชั่วโมงได้ก็จะอยู่ที่สามร้อยสี่บาทนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าเนาะ มันยังไม่ถึงเวลาเลย ตรงบริเวณนี้จะเป็นของโซน B นะครับภาคเหนือกับภาคอีสานเนอะก็จะมีแบบร้านกาแฟเนี่ยเราจะไปเราจะไปกินกาแฟแต่ว่าคนเยอะมาก ก็จะมีแบบว่าร้านกาแฟร้านข้าวเนี่ยไปซื้อแซนด์วิชมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงมีอันนี้ก็มีร้านกาแฟกินกาแฟนี้ดีกว่า โอ้ทุกคน จะไปกินร้านไหนกาแฟเขาก็ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม <laughs> สงสัยสงสัยจะไม่ได้กินแล้วล่ะ นี่มากินชาใต้นี่ให้มันจบจบ เอาเราต้องรอตรงนี้ใช่ไหมใช่แหละ อ่าใช่ใช่ โอ้ย ไปดูเดินดูชาใต้ดีกว่าแถวนี้น่าจะเป็นของทางภาคใต้ นี่มีขนมด้วย อืม ไม่กินกัน ดู ด้านนี้ทำไม ร้านค้าเขายังไม่เปิดอ่ะ มันยังเช้าอยู่เฮ้ทุกคนได้มาแล้วนะฮะอันนี้มื้อเช้าของเรานะ มื้อแรกเลยแล้วก็ซื้อนมแล้วก็น้ำเปล่านะครับเพราะว่ากาแฟน่าจะไม่ได้กินเดี๋ยวค่อยไปกินบนรถไฟเพราะว่ารถไฟเรานั่งประมาณสี่ชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงขนาดรถด่วนพิเศษนะเนี่ย <laughs> ทุกคนตอนนี้ด่วนพิเศษสี่สามสุราษฎร์ธานีเรียกแล้วอะเจ็ดโมงสิบนะครับ รถออกเจ็ดโมงครึ่งโอ้คนเต็มเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปดู กรุงเทพสุราษฎร์กรุงเทพสุราษฎร์ โอ้ยกะว่าแบบว่ากินนู่นกินนี่จะไปเข้าห้องน้ำนี่ ขึ้นไปเข้าห้องน้ำข้างบนแล้วกันเนาะ บนรถไฟ นี่มีห้องน้ำซ้ายขวา ห้องน้ำซ้ายห้องน้ำขวา อ่ามันจะเป็นที่นั่งแบบนี้นะฮะ ด่วนพิเศษ เลขที่นั่งสี่สิบ โอ้ยนุ่นเราต้องไปนั่ง ไหนเนาะคราวนี้เนาะ เลขที่นั่งสี่สิบ โอ้อันนี้หกสิบ ห้าสิบ อยู่ข้างหน้านู้นแน่เลยอ่ะ อ๋อ นี่ขึ้นมาแล้วนี่เลยคันที่หนึ่งนะฮะ
เราฉะเชิงเทรา
อืม
เออใช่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 
เจ้าหน้าที่ เดินมา เอ่อให้สั่งอาหารได้นะ มีกะเพรา มีข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับกล่องละห้าสิบบาท แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ลงแล้วอะ ไม่กินแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปกินที่เพชรบุรี เก้าโมงเช้าถึงราชบุรีนะครับ เก้าโมงตรงเลย ราชบุรี นี่คือที่นั่งนะครับ เป็นแบบนี้ ดูพวกรถทัวร์นะทุกคน อ๋อ ราชบุรีลูกเจ้าหน้าที่มาแจกข้าวนะฮะ ก็คือสั่งไว้ตั้งแต่ตอน เอ่อ ก่อนจะถึง ก่อนจะถึง นครปฐมเขาก็จะมา แจกกันตอนเนี่ยเขามาแจกกันตอนอยู่ถึงราชบุรี นี่ไปแล้วไม่มีคนขึ้น ทุกคนตอนนี้ เก้าโมงสามสิบเจ็ด นาทีนะครับ เรามาถึงที่สถานีเพชรบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยรถไฟด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบสาม นะครับ กรุงเทพอภิวัตรสุราษฎร์ธานี แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาลงที่เพชรบุรีก็จะอยู่ที่ สามร้อยสี่ บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศโอ้ยนู่น อันนั้น อันนั้นคือ โห อันนั้นรถไฟท่องเที่ยวนะทุกคน นั่นน่ะ จอดอยู่ตรงนั้นน่ะ เขามาทำอะไรเพชรบุรีอ่ะ <laughs> นี่ นี่รถไฟที่เรามา นี่สถานีเพชรบุรี เอาไปดูรถไฟท่องเที่ยวกันดีกว่า มาทำไมอ่ะ <laughs> มาทำอะไรมาเที่ยวมาเที่ยวเพชรบุรีเหรอ ตอนนี้เราก็เดินทางมาทางนี้แล้วนะครับ นี่สถานีรถไฟเพชรบุรีโหเขาทำแบบอลังการเลยนะ มีแบบ มีชานชาลาหนึ่งสองสามใหญ่โต โอ อาร์ ไปเดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกกัน นี่คือห้องน้ำของสถานีนะครับ ห้องน้ำสะอาดนะทุกคน เขามีแบบว่าทำความสะอาดแบบอย่างดีเลย อันนี้ตอนที่เรามาครั้งที่แล้วอ่ะ สถานีนี้ยังทำไม่เสร็จเลยนะ ยังก่อสร้างอยู่ ตอนนี้ก็คือก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้หน้าสถานี เราว่าจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยไม่เห็นมีวินเลย นั่งวินว่าจะนั่งวินไปแบบไปวัดนะฮะ เป็นบรรยากาศสถานี อุ๊ยเขามีอันนั้นด้วยอ่ะ นั่นไง ตลาด อะไรเนี่ย ไปไหนเนี่ย <laughs> นู่นรถสองแถว อ๋อ จะไปวินดีกว่า ไม่อยากนั่งรถสองแถว จะได้ไปแบบเร็วๆแล้ว โอ้ ตัวนี้เป็นสถานีเดิมเหรอ นี่ไงสถานีเดิม สถานีเดิมก็ สถานีเดิมก็น่ารักนะ มันก็จะเป็นแบบ เออ มาถ่ายรูปกับสถานีรถไฟเก่าดีกว่า สถานีใหม่ก็อยู่ที่เรามา นี่สถานีเก่า อ๋อ สถานีรถไฟเพชรบุรี อุ้ยสวยอยู่นะ